วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีพลเมืองดีก็พยายามปล่อยของออกมาเรื่อยๆนะครับในคดีน้องแตงโมนะครับนะก็พี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับก็จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับเป็นของขวัญให้กับน้องแตงโมที่พวกเรารอคอยกันมาอย่างนะครับนะอย่างยาวนานถึงสามเดือนกว่านะครับผมเนียพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ความรับที่เกิดขึ้นมาสามเดือนกว่านะนะอีกไม่นานนะครับความจริงทุกอย่างจะปรากฏแล้วทุกคนก็จะได้เห็นการที่น้องแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายนะครับจากคนบนเรือนะซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากความประมาทแต่มันเนการเกิดจากบรรดาลโทสะนะโดยที่มีนะครับเขาเรียกว่า ความที่อิจฉาริษยานะครับความที่อิจฉาริษยานะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะการะดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ขาดสตินะแล้วก็ถึงขนาดว่ามีการฆ่านะครับฆาน้องแตงโมงอย่างโหดเหี้ยมนะโดยมีกรบวนการเนี้อยู่หลายคนที่ลงกระบวนการ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับผมบอกได้เลยว่าคดีนี้นะครับมันใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงการอวสรานแล,ล้วคนชั่วต้องถูกนำมาลงโทษตามกฎหมายวันนี้ผมได้เรียนนายผมไปเรียบร้อยแล้วว่าใครเปค็นคนฆ่าฆ่ากี่คนฆ่าอย่างไรฆ่าที่ไหนนะครับเราได้รับข้อมูลทางลับมาแล้วนะครับจากพลเมืองดี นะครับพลเมืองดีที่สำนึกผิดนะครับพลเมืองดีที่สำนึกผิดนะมาแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีสําหรับแฟนขับของน้องแตงโมแล้วก็คุณแม่น้องแตงโมด้วยว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีประมาทผมอยากให้ไอการดาวรออีกไม่นานแล้วครับนะเราจะมีปฏิบัติการพิเศษนะครับให้เห็นเลยว,ว่าใครเป็นคนฆ่าและร่วมกันฆ่าอย่างไรนะครับ นะขอให้ทางอายการจังหวัดนนทบุรีรอเลดนึดนงเดียวเพิ่งรีบสรุปสํานวนนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะผมเชื่อว่าวันนี้พลเมืองดีที่มีการปล่อยของออมาทุกสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เริ่มปล่อยคลิปไปเห็นแล้วว่าไม่มีการปรสัสสาวะท้ายเรือนะเริ่มไปเห็นแล้วว่าไม่มีไม่มีปสัสสาวะท้ายเรือนะครับและสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะได้เห็นของดี จากพลเมืองดีที่ใช้ facebook ของน้องแตงโมดังนั้นพี่น้องประชาชนคนในประเทศรอนิดหนึ่งนะครับผมว่าคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยากระพริบตานะจากากระพริบตานะครับนะทุกสองชั่โมงจะมีการปล่อยของออกมานะครับจะมีการปล่อยของออกมาให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเห็นนะส่วนของผมเนี่ยหน้าที่คือพรุ่งนี้เราก็จะมีการเรียกระดมทีม มือพระการของเราเนี่ยประชุมที่วอลลล่มใหญ่ในการที่จะมีปฏิบัติการพิเศษในวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์เราจะมีปฏิบัติการพิเศษในการทําภารกิจสําคัญของผมนะครับในานามชมรมิทยกร,รมที่ติดตามคดีน้องแตงโมงมาอย่างยาวนานถึงสามเดือนกว่าในการทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมงในครั้งนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้พี่น้องประชาชนนะครับว่าทุก น,นะครับเดี๋ยวจะมีการเปิดโปงออกมาให้เห็นเลยว่าการสร้างพยายนหลักฐานอนเป็นเท็จของเจ้าหน้าที่ตารวจนะครับโดยเฉพาะผมบอกให้เลยว่าตอนเนี้นะครับสพเมืองนนท์นะครับคนที่มาฟ้องผมนะไปเตรียมจองสารวัตรได้เลยนะครับตอนนี้ผมมั่นใจว่านะครับคนที่มาฟ้องผมที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ยผมบอกให้เลยว่าไปจองสารวัตรได้เลยนะครับ คุณยังไงก็ไม่รอดแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเป็นหลักฐานันเป็นเทศนะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับเราได้มีการเห็นหลักฐานทุกชิ้นแล้วนะครับว่าใครเป็นคนตัดต่อนะครับใครเป็นคนตัดต่อคลิปวิดีโอที่มาแถลงข่าววันที่26เมษายน2565นะครับโดยใช้ g o o g l e Ma p อย่างไรในการที่มาหลอกแหกตาพี่นอ้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยส่วนมากนะครับจะเป็นของเกที่มีการใช้ Photoshop มีการใช้ Google m a ทนะครับที่แหกตาคนทั้งโลกแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่ามีการใช้นะครับภาพกราฟิกต่างๆที่บอกบาดแผลเขาได้กับใบพัดเรือแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่แซนพูดคือความจริงในการสร้างหลักฐานใปเบนเท็จในการปัสสาวะท้ายเรือของน้องแตงโม ซึ่งเป็นตาบาปให้กับน้องแตงโมมาจนถึงวันนี้นะครับว่าดาราสาวชื่อดังนะครับไปตับไปปสัสสาวะท้ายเรือและจับขาแซนพัดตกเรือตายเองสิ่งต่าง่งเหล่านี้นนมันคือการสร้างประนาฐานอาเป็นเท็จเดี๋ยวเราจะพิสูจนให้พี่น้องประชาชนคนทั้งปเทศเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องแตงโมเนี่ยไม่ได้ตกที่เวลา22.34นากา3 4 0อย่างแน่นอนล้านอร์เซ็ต์ตามที่ตำรวจได้มีการกล่าวอ้าง นะครับมีการเปิดคลิปวีดีโอว,ว่ามีการพบจุดตกของน้องแตงโมเนี่ยนะครับตามคำให้การของแซนในเวลา22นาฬก34.10ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเรามีพยานหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ได้ว่าน้องแตงโมเนี่ยนะครับตกเรือโดยทางหัวเรือไม่ได้ตกท้ายเรือในเวลาช่วงประมาณ22นาฬิกาไม่เกินนะครับไม่เกิน10 นะครับยีิบสองนาฬิกาจุดหนึ่งศูนย์เอาไงี้ไม่เกินเนี้ยนะครับนะแล้วเราเดี๋ยวเราจะมีภาพไปดูนะครับมีหลักฐานให้ดูว่าไม่ได้ตกตามที่ตํารวจภาคหนึ่งนะระบ,บุว่าตกที่เวลายี่บสามนาฬิกานะครับอายี่สบองนาฬิกาสายสี่จุดหนึ่งศูนย์นะครับพี่น้องประชาชนผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่พวกเธอไอสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานะจะไม่ผิดหวังจะเป็นของฝันนะครับ ในการส่งน้องแตงโมขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับจริงๆเนี่ยในความรู้สึกของผมนะครับยังไม่อยากให้เผาเดือดซ้ําไปเพราะว่าหมอนิติเวศนะครับก็ไปทําพยาฐานอันปนเปื้อนแล้วก็เรามีคําถามมากมายเกี่ยวกับการชนะสูตรพิศพของคดีน้องแตงโมเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลแล้วก็ผลการตรวจร่างกายของคนบนเรือทั้ง5คนนะครับโดยเฉพาะ ในแซนเนี่ยมีบาดแผลที่ข้อมือขวานะครับแต่ละคนก็มีบาดแผลหมดแล้วบาดแผลนั้นเกิดจากอะไรจริงๆแล้วเราทราบหมดแล้วนะครับว่าคนที่มาเล่าเราฟังนะครับแล้วก็หลักฐานมาม,มอบไปเราเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยนะได้ยืนยันชัดเจนว่าใครทําอะไรใครทําแบบไหนอย่างไรนะครับประกอบด้วยคลิปวิดีโอต่างๆประกอบด้วยภาพนิ่งต่างๆแล้วก็บอกด้วยว่าตํารวจนะครับทําอะไรบ้าง กับสิ่งที่มีการรับออเดอร์นะครับรับออเดอร์รับจ๊อบกันขึ้นไปนะครับโดยสร้างกําเนกระบวนการเดโตโมรานผมเน้นพี่น้องประชาชนคนไนทยให้นะครับว่าผมยังยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นคดีประมาทเป็นคดีฆาตกรรมอําพางนะผมเรียนอย่างนี้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยพี่น้องประชาชนก็คอยดูไปเรื่อยๆขณะนี้เนี่ยก็มีสิ่งปรากฏอันยืนยันได้แล้วว่าการที่น้องแตงโมมาปราวะท้ายเรือเนี่ย นะครับตามคลิปวิดีโอที่กํลาลังเปิดเผยแพร่มาเนี่ยนะครับโดยใช้ Facebook ของน้องแตงโมนะครับเป็นตัวเผยแพร่น,นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะน้องแตงโมเนี่ยน,นะครับลงจากสวงสวรรค์ก็ลังมาเปิดโปงความจริงสําหรับคนที่ฆาตกรรมอาพางน้องแตงโมดังนั้นยังไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าใครเป็นคนนะครับเล่น Facebook ของน้องแตงโมนะคงไม่ใช่คุณแม่นะครับเพราะคุณแม่เล่น Facebook ไม่เป็นนะคุณแม่ร้องเพลงเก่งนะครับ แต่คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะครับผมยืนยันว่าอัจฉริยะนี่นะครับจะทําให้คุณแม่เนี่ยได้เงินมหาศาลจากคดีนี้นะครับแต่ไม่ใช่เกิดจากคดีประมาทนะครับไม่ใช่เกิดจากคดีประมาทแต่เป็นคดีที่ฆาตรกรรมอาพางนะซึ่งเป็นการทรมานน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอมหิตผิดมนุษย์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าบัรดาลโทสัตนะครับแล้วก็ทําลายน้องแตงโมเนี่ยนะครับอย่างโหดเหี้ยม พรุ่งนี้นะครับทีมงานของเราทั้งหมดนะครับทุกชีวิตต้องมาช่วยกันนะต้องมาช่วยกันระดมสิ่งที่เกิดขึ้นในการที่เราได้หลักฐานม,มาทั้งหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะทํากราฟิกให้เห็นชัดเจนนะครับทุกอย่างมันจะต้องทําให้เห็นเลยว่าตํารวจสร้างหลักฐานเท็จอย่างไรที่บอกว่าถ้าเกิดว่าทําด้วยความบริสุทธิ์ใจนะตารวจบอกว่าแล้วผมจะรับผิดชอบอย่างไร ผมยืนยันนะครับว่าให้ฟ้องผมได้เลยนะครับแต่พรุ่งนี้นะครับผมบอกให้เลยว่าโดยเฉพาะสพเมืองนนทบุรีนะครับเตรียมตัวจองสารวัตรได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะผู้กับสพเมืองนนทบุรีนะครับที่มาแจ้งฟานดำเนินคดีกับผมอันนี้ผมบอกให้เลยว่ารับรองเข้ากุแน่นอนถ้าทําไม่ได้มาเหยียบหน้าชิยะได้เลยนะครับผมยืนยันได้นะครับนั้นผมเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า เรามีหลักฐานครบถ้วนแล้วนะครับส่วนดีเอไอเนี่ยจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ผมว่าหลักฐานที่เราจะมอบให้ต่อดีเอไอนะครับมันคือคดกรรมอัมพางแต่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนคืนนี้ติดตามให้ดีทุกระยะของคืนนี้จะมีการปล่อยของออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นเรือลําที่เกิดเหตุเรือคดกรรมอัมพางอย่างไรนะครับคงไม่นานนะครับนะน้องแตงโมกาลังลงมา เปิดเผยความจริงให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับรู้นะครับนะก็วันนี้นะครับจะมาบอกเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทําต่อคือเรื่องของการส่งมอบพยานหักฐานอันสําคัญคแล้วผมมั่นใจว่าจะมีคนถูกออกหมายจับในคดีฆาตกรรมอย่างน้อยสามคนอย่างน้อยสามคน แล้วก็จะมีพยายนสําคัญอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นพยายนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแต่รู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามจะช่วยน้องแตงโมแต่ด้วยความจําเป็นนะครับจึงไม่รู้จะพูดอย่างไรนะแต่วันนี้ได้สํานึกผิดแล้วนะครับได้นํามาบอกนะอะไรบางอย่างให้กับทางพวกผมเรียบร้อยนะครับแล้วผมได้ส่งข้อความทางไลน์ของผมเนี่ยให้สื่อมวลชนทราบอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย จุกกูก็จุกกูแล้วครับตอนเนี้ยจุกกูจะขันไม่ออกแน่นอนนะครับหลังจากที่ได้เห็นอะไรหลักฐานต่างๆนะแล้วก็ผมบอกให้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่คิดว่าตัวเองมีเงินแล้วทาผิดกฎหมายและใช้เส้นสายและใช้นะครับเงินทองในการวิ่งเต้นในการที่คิดว่าอย่างไงก็พ้นผิดแล้วก็ไม่มีทางที่ใครจะทําอะไรได้นะครับแล้วก็มีการกุเรื่องขึ้นมาบนเรือความลับทั้งหมด จะถูกเปิดเผยนะครับไม่เกิน3ามสี่วันเนี้พี่น้องประชาชนจะได้เห็นหมดทุกอย่างแล้วสิ่งที่รอคอยก็คือการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับคนบนเรืออย่างน้อยสามคนนะในข้อหาร่วมกันฆ่านะครับร่วมกันฆ่าพี่น้องประชาชนก็คอยดูว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยจะจับคนที่ฆ่าน้องแตงโมโดได้หรือไม่นะมันไม่ใช่คดีประมาทอย่างที่ตำรวจทํา คดีนี้มันผิดปกติอยู่แล้วเพราะปกติเนี่ยผมจะไม่มีความเห็นแย้งกับตํารวจเท่าไหร่แต่คดีนี้ความที่เราพบความผิดปกติของคดีนี้แล้วผมบอกพี่นอ้องประชาชนคนทัประเทศก็ได้ครับว่าคนที่ดูกล้องของกองบัญชาการตรรรารวจท้องภาคหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นคนที่มาเรียนรู้กับจากเราเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดูในวันจันทร์นะครับเราจะมีหลักฐานให้ดูว่าคนที่เรียนคนที่บอกว่า กองบัญชาการบุนทอนภาคหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นมือกล้องระดับผู้เจยวชาญมืออาชีพผมก็จะเปิดหลักฐานให้พี่น้องประชาชนดูก็ได้ว่าเป็นลายนะครับการสนทนาการระหว่างลูกศิษย์ที่ดูกล้องของกองบัญชาการารวจทอนภาคหนึ่งที่มาเรียนรู้จากชมรมวิทยกรรมนะครับโดยการที่เราเป็นผู้แนะนําให้ในการดูกล้องแล้วเราเป็นคนแย้งเองด้วยซ้าไปว่าเฮ้ยไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่น้องแตงโมตกท้ายเรือแต่ด้วยความ ถูกผู้ใหญ่บังคับนะแล้วก็เป็นคำสั่งของพลตำรวจตีจึงจำยอมต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศวันจันทร์พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นหลักฐานชิ้นนี้แหละครับที่เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทยท้ะเทศได้ทราบนะครับว่าจริงๆคดีเนี้ยผมเนี่ยได้เป็นคนทํางานร่วมกับทีมงานของชุดสืบสวน นะครับชุดสืบสวนบางคนในการช่วยเหลือคดีน้องแตงโมมาโดยตลอดนะครับแต่เขาได้มีการพูดว่าถ้าหากเอาอัจฉริยะหรือทิมงการของอัจฉริยะเนี่ยมาทําคดีน้องแตงโมด้วยกันเนี่ยมาเป็นพยานเนี่ยแผนการที่วางไว้ก็ชิบหายหมดดังนั้นทํอยังไงก็ได้ต้องไม่ให้อัจฉริยะกับพวกเข้ามาอยู่ในสํานวนของคดีน้องแตงโมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่าทำไมผมถึงรู้เอกสารทำไมผมถึงรู้คือข้อมูล ของคดีน้องแตงโมงมากกว่าทุกๆคนในประเทศไทยเพราะว่าเหตุผลคือเราเป็นผู้อยู่เบ้างหลังในการทำคดีน้องแตงโมงมาตลอดเวลาสเดือนที่ผ่านมาและเรารู้แล้วว่ามันพบความผิปกติตั้งแต่มีการรับงานกันมาจนทั้งบอกว่าถ้าอากเอาทีมงานของอฉริยะพร้อมพวกจะทําให้แผนการที่มีการวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยชิบหายหมดนะครับทําให้คดีเนี้ยไม่สามารถ เป็นคดีที่มีการรับออเดอร์กันมานะครับดังนั้นวันจันทร์พี่น้องประชาชนผมจะเปิดหลักฐานให้ดูนะครับว่าจริงไม่จริงสิ่งที่ผมพูดนะครับดังนั้นเนี่ยทำไมผมถึงไม่ยอมเพราะว่าสิ่งที่คุณทําเนี่ยมันไม่ถูกต้องของตํารวจไม่ทําไม่ถูกต้องนะครับผมเชื่อมั่นว่าพตบตรพลเอกสุวัสดิ์แจ้งสุขเมื่อเห็นเอกสารของผมวันจันทร์แล้วก็วันอังคารวันพุธอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมีปฏิบัติการต่อเนื่องกันทั้งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นว่า พตรอขณะดนี้อยู่ที่อเมริกาจะคงจะปวดหัวแล้วก็ต้องกินแอนตีซินอย่างน้อยก็ต้องหลายแผงนะครับแล้วผมมั่นใจว่าจะมีการดำเนินคดีกับตํารวจชุดนี้อีกมากมายหลายคนที่จะต้องโดนดำเนินคดีนะครับตั้งแต่ยศใหญ่จนถึงยศเล็กลงมาเป็นระนาบนะครับผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่จะเปิดเนี่ยที่เราเก็บความลับไปทั้งหมดเนี่ยนะครับจนทั้งวันนี้เราสมบูรณ์แล้วเรารู้แล้วว่าใครฆ่าเรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็คนคนฆ่า ใครเป็นคนจับขาน้องแตงโมให้กรีดให้เอามีดกรีดขาอันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับพี่น้องประชาชนคนทยประเทศใครเป็นคนถ่ายรูปใครเป็นคนนะทำยังไงเนี่ยเรารู้หมดแล้วนะเอาว่าตกตรงไหนจุดไหนผมบอกวันนี้อาจารย์ใหญ่ว่าให้เตรียมสภาพก,กําลังให้พร้อมของกู้ภัยนักประดาน้ําเดี๋ยวเราจะไปดําน้ําอีกรอบหนึ่งนะครับไปดําน้ําอีกรอบหนึ่งนะตรงของจริงที่ตามคลิปวิดีโอที่เราได้รับมา ในเวลาที่22เลกาไม่เกิน10นาทีนะครับผมไม่แปลกใจนะครับว่าที่เจ้าของอู่ n b นเนี่ยได้นะรับโทรศัพท์ตอน4ทุ่ม20นะครับในรายการหนกระแสเนี่ยผมว่าตรงนี้มาเป็นประเด็นอยู่แล้วว่าทำไมทาไมถึงตำรวจบอกว่า4ทุ่ม34.10นแต่ทำไมทางเจ้าของอู่ n b นเนี่ยถึงได้รับโทรศัพท์จากคนมาเรือ4ีทุ่ม20คุณรู้ก่อนล่วงหน้าได้ไงตั้ง10วัน,นาทีเกือบ1 5 1 6นาที อันนี้ก็เป็นข้อพิรุษที่เรานั่งดูมาโดยตลอดไทม์ไลน์นะครับอย่าคิดว่าคนอย่างอัจฉริยะกับทีมงานเป็นคนโง่พวกเราทั้งหมดคือมืออาชีพระดับประเทศอยู่แล้วมันนั่นไม่ได้ชื่อโคนันเมืองไทย,ง,ยง่ายๆหรอกครับเราทํางานตั้งแต่ครูจอมทรัพย์มาหัวน็อตหัวเดียวเรายัไปิชิดครูจอมทรัพย์ได้เลยว่าหัวน็อตเนี่ยรูน็อตรูเดียวเนี่ยอัจฉริยะยังจับคดีครูจอมทรัพย์ว่าเป็นแกได้เลยนะครับไม่ใช่แพะ้นะครับแล้วนับภาษาอะไรกับคดีน้องแตงโม นะครับที่นะมีการทําอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทําไมเราจะเจาะไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเราทํางานเนี่ยอยู่เบ้างหลังมาเยอะหลายคดีในการช่วยเหลือประเทศชาติและทําเพื่อแผ่นดินมาโดยตลอดนะคดีนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าเจ้าของอู่เอ็นบีเนี่ยออกรายการหัวกระแสพี่หนุ่มกัใชัยกระนดพลอยได้รับโทรศัพท์ตอน4ี่ทุ่มยี่สิบและเหตุไฉนทําไมมาตาเนี่ยนะครับถึงบอกว่า เวลาตก22นาฬิกาสทุ่มสาย0เราไปดำน้ำเราก็รู้แล้วว่าไม่ใช่นะครับนะถ่ายรูปใต้น้ำมาแล้วก็ไม่ใช่เราก็รู้อยู่แล้วอันนี้คือความพลาดความผิดพลาดของหมาตาที่เขาคิดว่าเขาฉลาดการใช้ Photoshop ในการตัดต่อคลิปวิดีโอในการแหกตาคนทั้งโลกด้วย Google m a p นะครับจริงๆผมทราบว่าเอามาจากไหนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ย คุณจะเอาภาพบาดแผลแล้วมาเข้าเคิร์ฟว่าบาดแผลขาข้างขวาด้านในเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือตามที่มีหมอคนสวยเนี่ยนะครับไปจําลองเหตุการณ์แล้วบอกว่าเข้าได้กับใบพัดเรือดังนั้นกระบวนการเหล่านี้ถึงจะต้องถูกดําเนินคดีการกลาวลูดแล้วก็เป็นทำลายก็ทำลายะบวนการอันชั่วร้ายขององค์การตํารวจสักทีเพราะไม่นั้นเนี่ยสะต้องงานต่อรวจชาตินะครับซึ่งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่รักษากฎหมายแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนคนในประเทศ ถ้าหากมีขบวนการเหล่านี้แฝงอยู่ในสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติมันจะสร้างความเสียหายแลว้วก็สร้างความอับอายสร้างความน่าเชื่อถือในวงการตรํารวจนะครับจนกระทั่งประชาชนไม่ศรัทธาอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าผมออกมาสู้ครั้งนี้เนี่ยผมสู้ให้ตํารวจอีกสองแสนกว่านายที่รักองค์กรของเขาไม่ใช่เพราะมีคนเพียงไม่กี่คนนะครับร่วมมือกันในการรับออเดอร์ทําการเป็นขบวนการในการสร้างพยานหลักฐานอนเป็นเท็จแล้วก็ทําให้ประชาชนเนี่ยขาด เชื่อมั่นไม่ไม่เชื่อ,อมัน่นศรัทธาขององค์กรตํารวจผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับว่าองค์กรตํารวจยังเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนคนไ้นประเทศได้ตลอดเวลาแล้วก็ขอให้ศรัทธาได้เลยว่าสานักงานตุวาการชาติยังเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนคน้นประเทศแต่มีตํารวจบางนายเท่านั้นแหละครับที่มันชั่วอับยศในการสร้างหลักฐานเป็นเท็จในการทําคดีนี้ขึ้นมานะครับต้องให้แยกแยะระหว่างองค์กรกับตัวบุคคล เรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เกี่ยวกับองค์กรนะครับทุกหน่วยงานนะครับย่อมมีคนดีคนชั่วนะแต่คดีนี้นะครับเราจับได้ตั้งแต่ตอนที่โทรมาขู่เราแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการขูท่ทางผมเนี่ยไม่ยุ่งคดีแตงโมนะผมก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเราเข้าไปสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเรากะทั่งเจาะข้อมูลได้เชิงลึกทั้งหมดนะเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราได้รับคําตอบจาก ตำรวจคนหนึ่งนะครับในชุดสืบสวนบอกเลยว่าพูดต่อ,อหน้าสักขีพยานของผมอีกหลายคนถ้าให้ทีมอัจฉริยะมาเป็นพยานในคดีน้องแตงโมจะทำให้แผนการที่วางไว้ทั้งหมดชิดหายทั้งระบบแล้วก็ชิบหายทั้งสำนวนอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินกับหูได้ยินโดยที่มีพยานหลักฐานก็คือนายมนตรีนะครับอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มีลูกน้องของผมอีกหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ ได้ยินกันชัดเจนซึ่งมันทําให้เราต้องออกมาชนออกมาสู้สู้เพื่อทวงความไม่ธรรมให้กับน้องแตงโมให้กับคนไทยทั้งประเทศที่มีตํารวจอพยศไม่กี่คนในการทําลายองค์กรของสำนักตุนิยมชาตินะครับแล้วก็มีหน่วยงานบางหน่วยงานของนะครับในสำนักตุนิยมชาติบางคนนะร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างพยานฐานอางเป็นเท็จเช่นบอกว่าบาดแผลขาข้างขวาเนี่ยเขาได้กลับไปพัดเรือ แท้จริงแล้วเนี่ยถูกไปมีดกีดขาครับพี่น้องประชาชนนะถูกไปมีดกีดขาแล้วก็มีคนช่วยยกขานะครับมีคนช่วยยกขาในการกรีดกีดให้กีดขาน้องแตงโมเนี่ยจนกระทั่งรอจนกระทั่งเลือดนะครับเลือดเลือดหยุดไหลเอางี้ว่าแล้วก็ผักตกหัวเรือผักตกหัวเรือนะด้านหน้านะครับด้านหน้าของเรือนี่คือเหตุผลที่ผมออกมา ไก่ชนอย่างผมเนี่ยออกมาชนแล้วผมก็เรียนนายผมไม่เรียนนายผมเนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าของชมรมมีการทราบนะครับว่าคดีนี้ใกล้จะเด็ดปีกอินซีได้แล้วก็เรียนให้นายทราบนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้องยืนยันนะครับว่าเราจะทําหน้าที่ของเราให้ถึงที่สุดถ้าหอกผมถูกยิงตายอะไรในช่วงนี้ก็ไม่ใช่จากคดีอื่นนะครับเป็นคดีน้องแตงโมละนะอันนี้ผมยืนยันได้ก็ฝากลูกฝากเมียผมไว้แลวและการอยู่ใน นะครับพี่น้องประชาชนั้งประเทศก็อยากทิ้งลูกทิ้งเมียผมผมยืนยันนะครับว่าผมจะจับให้ได้นะครับไม่นานแล้วครับนะขอให้ผู้ใหญ่เนี่ยครับให้ความร่วมมือกับผมเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวเราจะไมมาพิสูจน์กันได้เลยว่าใครที่เป็นคนฆ่าน้องแตงโมนะได้เอาหลักฐานตรงไหนเรามีครอบถ้วนให้ท่านแน่นอนขอให้ผู้ใหญ่อำานวยความไม่ธรให้กับผมบ้างนะครับอนุมัติให้มีการ ทำอะไรบางอย่างนะครับผมก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครผมก็ต,ต้องต้องไปพึ่งหน่วยงานของนะครับหน่วยงานของชาติในการที่จะมาทาภารกิจสําคัญในการไปสูตรหาความผิดของคนที่ฆ่าน้องแตงหมูอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนะครับผมเียไปน้องประชาชนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานถึงสามเดือนในการวาทวงความยุติธรรมคืนนะซึ่งจริงๆวันที่2ี่บสี่เนี่ย ก็จะเป็นวันที่จับชาคารกิของน้องแตงโมนะครับผมก็อยากให้เป็นของขวัญน,นะให้ทันแต่มันก็คงไม่ทันเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องมีการตรวจหานะครับวัตถุประยานสําคัญซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ผมจะไปพึ่งวันจันทร์นี้จะอนุมัติได้เร็วแค่ไหนแล้วก็ผมก็อยากให้อายการดาวรอสักหนึ่งผัดได้ไหมนะครับยังไม่ย,ไมยังไม่ถึงผัดที่ห้เลยนะเพิ่งผัดที่สี่เนี่ย ลออีกสักผัดได้ไหมเดี๋ยวท่านอาจจะต้องสั่งให้เปลี่ยนข้อหาเป็นฆ่าคนตายนะอย่าเพิ e um ่งเอาคดีประมาทใจเย็นๆนะครับอย่ารีบชิงฟ้ ong, องรอเอกสารรอสําคัญ mm. ผมไม่ได้ไปก้าล่วงการทํางานของท่านนะครับแต่ผมอยากให้ท่านเห็นเอกสารเห็นวิดีโอที่จะมีการเปิดเผยจากสื่มอมวลชนอ่าเปิดเผยจากพลเมืองดีคืนนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็รอผมเนีย่ยนะครับจะนําหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะ เปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็จะมอบให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็ไปให้กับเจริญตารวจแห่งชาติในการดําเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญากับขบวนการทําลายชาติทําลายองค์กรตํารวจสํานักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทั้งสิ้นให้ราบคาบนะครับจนแม้กระทั่งแลกโดยชีวิตผมก็ยอมนะครับผมก็พูดวันนี้เพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ขอบคุณแฟนคลับน้องแตมมทุกท่านที่ฝากฟังหวังไว้กับหมู่บ้านคนนี้ผมจะไม่ทําให้ผิดหวังนะพรุ่งนี้นะครับขอผมได้ประชุมทีมงานวันจันทร์ขอให้ผมได้พบผู้ใหญ่แล้ววันจันทร์เนี่ยจะมารายงานงความคืบหน้าให้ทราบนะครับพร้อมเปิดหลักฐานสําคัญบางอย่างให้ดูผ่านนะครับอ่า YouTube แล้วก็ TikTok ของโคนันเมืองไทย